สระน้ำโบราณอายุหลายพันปีนะครับ ถึงแล้วครับ ปางสองพี่น้องนะครับ อายุนะครับผมราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบห้า นะครับ หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีเนาะ โอ้โหทำมาจากนะครับอายุพันปีเนาะ เหมือนคล้ายๆกับแบกหินไว้เนาะ
ใช่
หรือแบกโบราณสถานไว้นะครับผมสวัสดีครับ ผมอั๋นคนหลงป่าครับ
สวัสดีจ้าสาวผู้พานจ้า
นี่วันนี้ผมมากับสาวภูพานพาแซบนะครับ โอ้แต่งตัวสวยเลยสาวภูพาน
เอามื้อนี้ข่อยมาเมืองโบราณได้นี่ก็ต้องแต่งตัวแบบ
ก็ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์เมืองศรีเทพนะครับอำเภอศรีเทพนะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่ห่างจากอำเภอวิเชียรบุรีประมาณกี่กิโลสาวภูพาน
ประมาณห้าสิบกิโล
ไม่อ่าครับประมาณห้าสิบกว่ากิโลเนาะนะครับจากที่เราขับรถมานะครับผมก็ตอนนี้เนาะเราซื้อตั๋วนะครับผมเข้าไปด้านในแล้วนะคนละยี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวเราไปรอขึ้นรถรางเนาะนะครับผมเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าอุทยานประวัติศาสตร์นะครับเมืองศรีเทพเนาะเป็นมรดกโลกแห่งที่เจ็ด อ่า
อืม
จะสวยงาม แล้วก็แบบจะอลังการขนาดไหนนะครับไปติดตามรับชมกันนะ ไปสาวภูพานรถมาแล้ว
ไปจ้าอ้าย
เรา เรานั่งหันหลังได้ไหม
ได้จ้า
โอ้ นี่นั่งหันหลังอีกเลยสาวพานนี่ เออ
สิบ่ฮ้อนติอ้าย
<laughs> บ่ฮ้อนแล้วเนาะ
อ๋อ
อ๋อนี่ สาวพาน
อืม
เนาะ จุดนี้จะเป็นอ่าหินศิลาแลงเนาะ น่าจะเป็นโบราณสถานขนาดเล็กเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ตามโพนตามอะไรน่าจะมีอยู่นะผมนะครับนะ
ถ้าเขาขุดใช่ไหม
สังเกตคือมันจะมีโพนเยอะมากเนาะ
ใช่ค่ะโอ้โหรอบนั้น
อ๋อแล้วก็จะมีสระนะเป็นสระน้ำโบราณเนาะ นี่ใช่หมดเลยสาวพานนี่ โอ้ใช่หมดเลยครับด้านข้าง คือตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของเมืองโบราณศรีเทพนะจะมีน้ำคลองน้ำล้อมรอบนะครับ
โอ้
สถานที่แรกที่พามาชมนะครับผมจะเป็นหลุมฝังศพของคนโบราณนะครับในยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายเนาะนะครับหรือในยุคสมัยเหล็กนะครับเมื่อประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีมาแล้วนะครับผมสถานที่ด้านหน้านะครับจะเป็นพื้นที่ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับผมแล้วก็ ด้านในนะครับผมจะมีหลุมฝังศพอยู่นะครับผม สาวพานสังเกตดูจะมีสองชั้นนะเห็นไหม ชั้นล่างจะเป็นโครงกระดูกเนาะ ชั้นบนจะเป็นเศษพวกอิฐดินเผานะครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นโครงกระดูกช้างนะคุณอัน
อ๋อนี่เนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่ายัง
อ๋อ
เพื่อนยังบอกว่า
ยังไม่รู้อายุที่แท้จริงสันนิษฐานไว้เฉยๆเนาะ
ใช่ค่ะ ประมาณพันพันกว่าปีนี่แหละ
อืม
เออแปดร้อยถึงหนึ่งพันถึง
อ๋อ แต่แต่น่าน่าจะคนละยุคกันเนาะ เพราะว่าโครงกระดูกที่พบด้านล่างก็คือจะอยู่ต่ำกว่านะครับ
ใช่
สุสานโบราณสองพัน ตอนนี้นะครับผมก็ได้นะครับขึ้นรถเนาะมาถึงจุดจอดรถนะครับผมก็จุดนี้นะครับจะเป็นสวนมะขามนะครับ วันนี้มีน้องๆนักเรียนนะมาทัศนศึกษานะครับผมก็เลยเสียงดังนิดหน่อยนะฝั่งด้านหลังนะครับจะเป็นสระน้ำโบราณนะครับผม แล้วก็จุดแรกที่ผมจะพามานะครับผมจุดนี้เรียกว่าปางสีเทพนะครับ โอ้โห เป็นไงสาวพาน สวยมากเนาะ
ใช่ค่ะคุณอัน
เข้ามานี่ขนลุกเลยนะ เคยเห็นแต่ในอ่าวิดีโอเนาะในรูปนะครับผมมาพอมาเจอของจริงก็คือ
มันแบบ ใหญ่มาก
ใหญ่มากไปเข้าไปชมใกล้ๆครับ
ปะค่ะคุณอัน
นี่วันนี้สาวภูพานแต่งตัวมาให้เข้ากับบรรยากาศเนาะโบราณสถานนะครับผม
คนมองเต็มเลยไม่มีคนใส่เหมือนสาวภูพาน
<laughs> นี่
ปรางสีเทพคุณอัน
ปางสีเทพอ๋อจุดนี้ห้ามขึ้นนะสาวพาน
โอ้โห อลังการมากเลยนะคุณอันดูใกล้ๆแบบใหญ่มากเลยนะ
เนาะ ใหญ่มากใหญ่จริงๆครับ
โอ้โห
โครงสร้างด้านในก็จะมีการเสริมเหล็กนะครับผมเพื่อกันปราสาทพังทลายลงมาเนาะ จุดนี้ห้ามขึ้นนะครับผม ปางสีเทพนะครับคาดว่าสร้างมาในพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด นะครับผม ก็ด้านหน้านะผมของปางสีเทพเนาะจะมีสระน้ำโบราณนะครับ โอ้โห นี่เสาพาน สระน้ำโบราณอายุหลายพันปีนะครับ ก็จะเป็นการขุดลงไปนะครับในชั้นดินเนาะแล้วก็นำหินศิลาแลงนะครับผมมาวาง รอบสระนะครับ โอ้โหอยู่มาพันปีแล้วเนาะ
อืม
สุดยอดนะครับ
ดู ดูก็เก่าแก่มากเลยนะคุณอัน
ใช่ครับเก่าแก่มากเนาะแล้วก็ที่เห็นคือเนี่ยที่เป็นฐานนะครับผมก็คือตัวปราสาทตัวสิ่งปลูกสร้างน่าจะพังทลายไปเนาะ ก็เลยเหลือแค่เป็นฐานนะครับที่เป็นหินศิลาแลงนะครับผมคือจะมีเต็มไปหมดเลยนะจะกระจัดกระจายนะครับผม
ค่ะ
ทั่วบริเวณเลยนะครับผม สุดยอดเนาะเมื่อก่อนคือรกมากนะเสาพานจุดนี้ นะครับแล้วเขาก็ได้สำรวจเจอแล้วก็ได้ทำการขุดค้นนะครับตอนนี้เป็นมรดกโลกนะครับแห่งที่เจ็ดของประเทศไทย
อือหือ
สุดยอดจริงๆครับ ก็ปางศรีเทพนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมนะครับผมในวัฒนธรรมเขมรนะครับ มีลักษณะเป็นปราสาทนะครับ ที่ก่อด้วยอิฐตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงขนาดใหญ่นะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเนาะ ในแนวเดียวกันกับปางสองพี่น้องนะ ไปเดี๋ยวเราไป นะครับ ปางสองพี่น้องนะครับ กันต่อเนาะ แล้วค่อยไปเขาข้างในกันนะครับผม สาวผู้พันก็นั่งรอนะ <laughs> ถ้าพูดคำศัพท์ผิดเนาะ เรียกผิดนะครับ ต้องขออภัยด้วยเนาะ นะครับผม ป่ะสาวพัน เราไปปางสองพี่น้องกันต่อครับ
ค่ะค่ะคุณอัน นั่งอยู่นี่ก็เย็นดีนะ
<laughs>
<laughs> สถานที่นี่งามขนาดเลยเนาะจ้ะคุณอัน
แมน จุดนี้จะเหลือแค่ฐานศิลาแลง เมื่อก่อนน่าจะใช้เป็นสถานที่ประกอบทางศาสนาเขานะสาวพัน
แต่ว่า คุณอันสังเกตดูไหมคะ แต่ละจุด เขาจะมีเขียนติดบอกว่าห้ามปีนป่าย โบราณสถาน ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเหยียบหรือเราอะไรอย่างเงี้ย เขาก็กลัวว่ามันจะไม่เหลือให้คนรุ่นหลังดู
อืม
ก็เลยไม่ให้เหยียบ
จ้ะ
อันนี้คิดเอาเอง
<laughs> ไป สถานที่ต่อไปนะครับ เป็นปางสองพี่น้องนะครับ จุดนี้จะเป็นด้านหน้านะครับผมของ ปางสองพี่น้องเนาะ เราจะเจอเหมือนเป็นถนนนะครับ สร้างด้วยหินศิลาแลงนะครับ กว้างมากเนาะนะครับ แล้วก็ยาวไปถึงนู่นเลยครับ เห็นไหม แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ จะมีสระน้ำโบราณนะครับ ก็ล้อมรอบนะครับ ด้วยหินศิลาแลงนะครับผม ว้าว บริเวณด้านข้างเนาะก็จะพบกับชิ้นส่วนของปราสาทนะครับ มีการเจาะรูเนาะ น่าจะเป็นเจาะรูเข้าริมนะครับ โอ้โห เห็นไหม ตรงหินนะครับผมจะมีเหมือนเป็นทำเป็นริมขึ้นมานะ โอ้โห อันนี้คือ สมัยหลายพันปีที่แล้วนะครับ นี่ หินก้อนนี้จะเห็นชัดเลยครับ เห็นไหมครับ เป็นริมเลยเนาะ ปางสองพี่น้องนะครับ ห้ามขึ้นไปยังด้านในเนาะ ก็เดี๋ยวถ่ายด้านหน้านะครับผม แต่ด้านในก็ไม่มีอะไรนะครับผม คือสูญหายไปหมดแล้วเนาะ นี่ ฐานจะเป็นหินศิลาแลงนะครับ ส่วนตัวปราสาทนะครับผมจะเป็น อิฐเนาะ ก็ส่วนฝั่งด้านนี้นะครับผมจะเป็น อ่าอีกหนึ่งปรางนะครับผมสร้างขึ้นคนละยุคสมัยกันนะครับ นี่ จุดนี้จะมีทับหลัง เขาแกะสวยมากเนาะสาวพัน
ใช่ค่ะคุณอัน
ด้านในนะผมก็ ไม่มีอะไรเนาะนะครับ หลังคาก็พังทลายลงเนาะ ไปเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปเขาข้างในด้านหลังกันสาวพันนู่นนะครับ
ไปค่ะคุณอัน
เป็นเหมือนพีระมิดหนูอยู่ด้านหลังนู่นนะครับ
อันนี้จะเป็นทางลงนะคะคุณอัน
ใช่ลงเลยครับผม
คุณลงเลยค่ะ
<laughs> ก็ในระหว่างทางเดินไปยังเขาข้างในนะครับผมเราก็จะเจอฐานเนาะ ฐานปราสาทนะครับ นี่ เป็นหินศิลาแลงเนาะ อยู่กระจัดกระจายทั่วไปเลยเนาะฝั่งนู้นก็มีนะผมฝั่งนู้นด้านหลังก็มีนะครับ นี่ โอ้เนี่ยผม จุดนี้นะจะเป็นจุดไฮไลท์นะผมของที่นี่เลยนะ เขาข้างในนะครับโบราณสถานเขาคลังในนะครับเป็นโบราณสถานขนาดใหญ่นะตั้งอยู่กลางพื้นที่เมืองในของเมืองโบราณศรีเทพชื่อเขาคลังในนะครับมีที่มามาจากความเชื่อของคนในท้องถิ่นเนาะว่าที่นี่นะครับเป็นคลังเก็บสมบัตินะครับ หรือคลังอาวุธเนาะผลการศึกษาทางโบราณคดีพบว่าเขาคลังในเป็นสถูปหรือวิหารขนาดใหญ่ในศาสนาที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองโบราณศรีเทพนะครับอายุราวพุทธศตวรรษที่สิบสองหรือ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้วด้านหน้าเขาคลังในนะผมจะพบเนาะธรรมจักรนะครับผม ขนาดใหญ่เนาะ ก็จะมีร่องรอยการซ่อมแซมนะครับ ก็กำหนดอายุนะครับผมราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบห้า นะครับหรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีเนาะ โอ้โหธรรมจักรนะครับอายุพันปีเนาะ นี่ครับ ลวดลายยังคงคมชัดนะครับผม และก็งดงามมากๆเนาะ ป่ะสาวบุพานเดี๋ยวเราเข้าไปชม ใกล้ๆกันนะครับ โอ้ยิ่งใหญ่มากเนาะสาวบุพานเนาะ
ใช่ค่ะ อลังการมากเลยคุณอัน
รูปทรงเนาะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมเหมือนพีระมิดเลยเนาะ โอ้โห เขาข้างในนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นบันไดทางขึ้นเนาะแต่ตอนนี้เขาห้ามขึ้นนะครับ อันนี้คือฐานนะสาวพันธ์
สาวผู้พันคิดว่านะมันแบบเป็นฐานแล้วก็น่าจะเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
เป็นสถูปเนาะหรือเจดีย์นะ
ใช่
ด้านบนเนาะแต่ตอนนี้คือไม่ลงเหลืออะไรแล้ว
ใช่มีแต่ฐาน
เหลือแค่ฐานนะครับคือจุดนี้นะครับจะแตกต่างกับศิลปะสมัยธราวดีที่อื่นนะสาวพานเพราะจุดนี้จะมีเป็นเหมือนสถาปัตยกรรมปูนปั้น
อืม
นี่ครับจะมีการฉาบปูนเนาะแล้วก็จะมีลวดลายต่างๆนะครับผมสมัยพันปีมีปูนแล้วเนาะเนี่ยคนสมัยก่อนนะเขาคิดค้นขึ้นมาได้นะครับผมเก่งมากๆเนาะ
ใช่ค่ะคุณอัน
ไปนะครับผมเดี๋ยวเราเดินรอบๆนะครับภายในกำแพงแก้วเนาะเราก็จะเห็นนะครับฐานต่างๆนะครับผมอ๋อนี่ไงสาวพานนี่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 ครับอ๋อเป็นประติมากรรมปูนปั้นนะครับผมรูปอ่าคนแคะเนาะแล้วก็มีรูปช้างนะครับอ่ารูปหัวเป็นช้างหัวเป็นโคเนาะหัวเป็นลิงหัวเป็นยักษ์นะครับผมแปลกเนาะสาวพานเนาะ
ใช่ค่ะคุณอัน
นี่ ข้างบนก็จะเป็นรูปอ่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ
สมกับที่บอกว่าเมืองโบราณเนาะคุณอัน
เนาะ นี่นี่เป็นหัวสิงสาวพาน
โอ้ยังชัดอยู่เลยนะ
โอ้หน้า คือหน้าไม่ซ้ำกันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่นี่อันนี้เป็นหัวโคนะครับเหมือนคล้ายๆกับแบกอ่าหินไว้เนาะ
ใช่ค่ะคุณอัน
หรือแบกโบราณสถานไว้นะครับผมอ๋อนี่อันนี้เป็นรูปช้างนะครับผมโอ้สุดยอดเนาะเป็นไงบ้างสาวพานโบราณสถานแห่งนี้ดูลึกลับมากเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นโบราณสถานแบบหลายยุคหลายสมัยนะครับผมไปสาวพานเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาสาวพานไปยังเขาคางนอกลักษณะก็คล้ายๆกับเขาข้างในแต่จะใหญ่กว่าแล้วก็ยังเป็นรูปทรงที่สมบูรณ์กว่านะ
โอ้ค่ะ
แต่จะอยู่นอกเมืองนะครับผมเขาเลยเรียกว่าเขาข้างนอกเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราต้องกลับไปแล้วก็ต้องขับรถไป
ค่ะ
ไปสาวพานไป
ไอศครีมสีเทพ นี่ คุณอัน เอาอันไหนดี
เหลือมะขามกับทุเรียนค่ะ
เอ้า มีมะขามกับทุเรียนคุณอัน มีให้เลือกแค่สอง
อันเนาะ
รส มะขามทุเรียน มะขามทุเรียน อะไรดี เดี๋ยวเราก็ไปสั่งเนาะค่ะ ว่าจะเอาอะไร
รับเป็นอะไรดีคะ
เอา เอาทุเรียนค่ะ
แปลว่าขายดีมากใช่ไหมครับ
ขายดีมากเลยใช่ไหมคะพี่
แล้วลูกคนแคะเหรอคะ มีไหม
ค่ะ
เก้าสิบห้าค่ะ
ขายดีไหมคะพี่แต่ละวัน ก็คือไม่ไม่เสาร์อาทิตย์ปิดไหมคะหรือว่าเปิดปกติ
เปิดเปิดค่ะ เปิดทุกวันค่ะ
โอ้
สิบหลุมเหรอคะ
นี่ได้มาแล้ว เดี๋ยวแกะก่อนจ้า
แล้วแล้วแล้วแบบของแหม่มที่ว่าพี่ซื้อไปที่มันเป็นร้อยหลุมล่ะ อ๋อ มันอันเล็ก
โอ้โห คุณอัน
อ๋อ
ไม่ คุณต้องไอ เขาเรียกว่าอะไร เลียน้ำแข็งออกก่อนนะ เนี่ย เดี๋ยวสาวผู้พันจะได้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรหาแหม่มยัง หนูไม่ได้อยู่
แปลว่าอยากแคะไหม
หนูออกมาช่วยโลกขายของ
อร่อยไหม
อร่อยมากคุณอัน เหมือนเราได้กินแบบทุเรียนจริงๆอ่ะ อืม
นี่เสาพานตอนนี้เราก็มาถึงเขาข้างนอกแล้วเนาะ
โอ
เป็นไง้ ใหญ่มากเนาะใหญ่กว่าเขาข้างในอีกนะครับก็ระยะห่างกันนะครับประมาณสามโลครึ่ง
ใหญ่มากเลยนะคุณอัน อืม
นะจากที่เราขับรถมานะครับผมก็จุดนี้นะครับไม่ได้เสียเงินค่าเข้านะครับผมเนาะ
เพราะว่ามันเป็นสถานที่เดียวกัน เพิ่นบอก
อ๋อ
อืม
ไปนะครับ ไปชมความยิ่งใหญ่นะครับผม ใหญ่มากใหญ่จริงๆนะ ลักษณะคล้ายๆเขาข้างในเนาะแต่ตรงเนี้ยจะเป็นฐานสูงมากนะครับ ผมว่าเหมือนพีระมิดเลยเนาะเสาพานเนาะ
ใช่ค่ะคุณอัน แล้วก็ยังดูเหมือนแบบใหม่แล้วก็สมบูรณ์อยู่นะ
เนาะเมื่อก่อนนะเสาพานจะเป็นเนินดินนะตรงนี้นะเป็นเนินดินนี่เหมือนในรูปที่เขาอ่าเนี่ยครับรูปที่เขาติดไว้นะผมเมื่อก่อนจะเป็นเนินดินนะเป็นภูเขาเนาะคนที่เรียกเขานะครับนี่ แล้วทางกรมศิลปากรนะครับเขาก็ค่อยๆขุดเนาะขุดทีละนิดทีละหน่อยนะครับผม จากเนินดินนะครับจนกลายเป็นเขาข้างนอกนะครับให้เราได้ชมกันนะครับผมไปเสาพานเราไปเดินชมรอบๆกันนะครับไม่แน่ใจว่าเขาให้ขึ้นด้านบนไหมนะ
ไม่ให้ขึ้นหรอกคุณอัน
น่าจะไม่ให้ขึ้นนะครับผมโอ้โหสวยมากเนาะเป็นหินศิลาแลงทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ ก็เขาห้ามขึ้นด้านบนนะครับผม สวยมากเนาะ พอมาดูใกล้ๆยิ่งใหญ่มากเนาะสาวพานเนาะ
ใช่ค่ะ
เห็นในรูปเหมือนจะแบบอ่า เล็กๆเนาะแต่พอมาเห็นของจริงเนี่ยโห เขาสร้างขึ้นได้ยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าสร้างกี่ปีเนาะถึงสร้างเสร็จนะครับ สวยมากมีประตูทั้งสี่ทิศนะครับ แล้วก็ จะมีเนี่ย เป็นเหมือนฐานนะครับผมฐานศิลาแลงเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนเป็น อิฐก่อขึ้นเนาะ เหมือนเป็นสถูปนะครับผมแต่ตอนนี้ไม่เหลือร่องรอยอะไรเลยเนาะด้านบนมีก้อนอิฐนะครับ เหมือนคล้ายๆเป็นสถูปนะครับผม แต่ตอนนี้คือพังทลายไปหมดเลยเนาะ โอ้โห ดูสาวภูพานนะครับ ตัวเล็กๆเลยนะ ฝั่งด้านนี้จะเห็นชัดหน่อยนะผมเป็นชั้นขึ้นนะครับ เนาะ มีทั้งสี่ด้านนะครับ ด้านหลังฝั่งนู้นเนาะ ก็จะมีเหมือนเป็น ก้อนอิฐนะครับ เต็มไปหมดเลยนะ อืม สวยมากนะครับ จุดนี้เข้าชมฟรีนะผม เป็นยังไงบ้างครับผมกับเมืองโบราณศรีเทพนะครับผมซึ่ง บอกได้เลยเนาะว่าเข้ามาก็คือ แปลกหูแปลกตาเนาะก็ไม่เหมือนกันกับอ่าปราสาทแถวบ้านเราเนาะ บอกเลยนะครับว่าเมืองศรีเทพแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ที่งดงามมากเนาะและยังเป็นมรดกโลกแห่งที่เจ็ดนะครับของประเทศไทยเรานะครับผม ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะเข้ามาชมนะครับผม เขาข้างนอกนะครับผมเนาะคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมคือผมเจอนะครับ สถานที่แห่งหนึ่งเนาะชื่อว่าเขาธมรัตน์นะครับผมซึ่ง ตัวปางสองพี่น้องเนาะ ปางสีเทพนะครับจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกทางเขาธมรัตน์นะครับ ว่ากันว่าบนเขานะครับจะมีถ้ำนะครับผมแห่งหนึ่งนะเป็นถ้ำที่ โบราณมากนะครับ มีอายุหลายพันปีนะครับผมภายในถ้ำนะครับ จะมีรูปแกะสลักพระโพธิสัตว์นะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือ โดนขโมยเศียรไปนะครับ จะเหลือแค่ลำตัวนะ อยู่บนภูเขานะครับผมซึ่งเชื่อกันว่าเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเมืองศรีเทพ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องจ้างไกด์นะครับขึ้นไปนะนะครับผมเลย ขอไปหาข้อมูลก่อนนะครับ ถ้าทุกคนอยากชมนะผมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฝากติดตามสาวภูพานพาแซบด้วยนะคะ